เฮ้อ เฮ้อใครให้หวยถูก เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อใครให้หวยถูกหนูหนูถูกเหรอหนูให้ถูกเหรอ อ่ะหนูนั่งลงหนูนั่งลงหนูนั่งลงนั่งโอ้โหเป็นไง ว่าง่ายมากเลยอ่ะนะ ว่าง่ายมากตรงเนี้ย เห็นไหมให้เลขถูกอ่ะเราจะได้กินทุเรียนเห็นไหมอยากกินไหม อยากกินป่ะ ในขอที่ขอทำไมขอขอโอ้โห นางสตรอเบอรี่ นางสตรอเบอรี่โอ้เกยเกย อะไรด้วยพี่เหมียวด้วย เข้ามาดูครับเข้ามาดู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 ตรงนี้ดูสายตาดูสายตาอ้อมมาที่อ้อมนี้ ขอขอทางไหนขอขอ นั่งลงนั่งลงนอนลงมานอนลงมานอน ขอ สุดที่รักแล้วเนี่ยไอ้ทุเรียนเนี่ย โอ้ย นี่ครับของโปรด คือ มันกินได้แต่พอประมาณนะลูก โอ้ใจใจใจเย็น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  โอ้โหน่ากินมากเลย เอาไปแค่ครึ่งเม็ดพอนะ ขอขอไงขอขอ ต้องมาหันกล้องมาทางนี้ถึงจะเห็นหน้ามันว่ามาสายตาที่แบบมองทุเรียนเนี่ยมันปิ๊งปังปิ๊งปังขนาดไหน งวดหน้าให้อีกไหม ให้อีกไหม เลขเด็ดให้อีกป่ะ โอเคป่ะโอเคโอเคนะโอเค เอาไปครึ่งเม็ดพอนะกินเยอะไม่ได้ ธรรมดา มีดไปไหน อ๋ออยู่นี่ โอ้โหเนื้อก็เยอะเกินไปเนี่ย ดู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 โอ้โห เรื่องกินเนี่ยพี่เขา อันนี้เก็บ อันนี้ให้สองม้า ครับ โอ้โห ดมที่ดมก่อนกินต้องดมก่อนรู้ไหมการกินอาหารต้องดมก่อน ต้องรู้จักคำดมดมชอบไหม ชอบไหม ชอบไหมคะ บอกป๋าก่อนชอบไหม ชอบ วันนี้ให้สาม นี่คือค่าแรงของหมา อ่ะ ลูกช้างงานการไม่ทำแต่ลูกช้างกินด้วยใช่ไหมอ๋อใช่ เห่าให้ฟังนี้เห่าเลยห้องก่อนห้องโอ้ย อะไรจะมาสุดโปรดเท่าทุเรียนไม่มีแล้วใช่ไหมใช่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  โอ้โห นะ พี่เหมียวให้เลย ไอ้ตลกบริโภค เจ้าแม่ค่าแรงหนูใช่ไหมใช่ใช่ อะไรคิดเล็ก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  นะ นะ นี่ครับ งวดนี้ให้สาม เข้ามาเสียดายมันเข้าหลักร้อยถ้าเข้าหลักหน่วยนะถูกกว่านี้อีกงวดหน้าจัดให้